สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องคลิปนี้ก็มีตัวเลขมานำเสนอเหมือนเดิมนะครับผม วันที่สิบหก <coughs> เดือนสี่หกเจ็ดนะ หวยดังวัดป่ามาแล้วมาแล้วครับผม งวดก่อนก็หลุดขอโทษขออภัยเด้อ เลขตารางก็มีห้ามีหนึ่งมีศูนย์มีเก้ามีสี่มีเจ็ดนะ จับคู่ให้สามตัว บนวิ่งเก้า ห้าหนึ่งเก้าจับคู่ให้สามตัวนะ ห้าเก้าสี่ ห้า เก้าเจ็ด ห้าเก้าเก้านะครับผม เอ๊ะเก่าเก่างวดนี้ก็ ชอบเหมือนกันนะครับผม ทางเอสก็ชอบเหมือนกันนะ ล่างวิ่งสี่นะ จับคู่ให้สี่ศูนย์สี่หก สี่เจ็ดสี่หนึ่งนะ ใครมีอะไรสงสัยก็โทรไปสอบถามท่านได้นะศูนย์เก้าสอง ห้าศูนย์สองเก้าเก้าสองเก้านะครับผม สูตรนี้ก็เข้าตลอดนะเลขตารางนะปู่อาจจะจับให้ไม่ถูกเท่านั้นเลย แต่เข้าไม่มีวันหลุดหรอกไม่มีงวดหลุดหรอก ถ้าจับเป็นนะ หรือกูรูท่านไหนอยากจับเองก็ได้นะถ้าไม่ชอบ ที่ปู่จับให้นะ เดี๋ยวท้ายคลิปจะวางลายมือท่านให้ดูเด้อ เอฟ ซี ทางแอดไม่ได้มโนนะปู่เขาส่งมาให้เลย แนวทางนะครับผม ทางช่องก็เพียงมานำเสนอนะ งวดก่อนก็ ถ้าจับดีๆก็มีเก้าศูนย์อยู่นะงวดก่อนนะ มีสี่หนึ่งอยู่แต่ไม่ได้มีไม่ไม่ไม่มีแปดนะ ครับผมคลิปนี้ก็แค่แนวทางไม่สนับสนุนในเล่นการพนันใดๆทั้งสิ้นไม่ชี้แนะหรือแนะนำนะครับผม ก็สนับสนุนรัฐบาลเท่านั้นนะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ทางช่องด้วยนะ เพื่อเป็นกำลังใจหรือ เอฟ ซี ท่านไหนดูก็ ไม่ต้องข้ามโฆษณานะ เป็นกำลังใจให้ทางช่อง หาตัวเลขมานำเสนอนะ นำเสนอไปด้วย เอฟ ซี พิจารณาไปด้วยเด้อ สนับสนุนรัฐบาล สุดท้ายนี้ทางช่องไม่มีอะไรมอบให้นอกจากคำอวยพรหลับใครได้เงินหมื่นตื่นใครได้เงินแสน คิดปรารถนาสิ่งไหนสมใจทุกประการนะครับผม สวัสดีครับ